สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเครื่องฟัง2ครับจากทางร้านลุงหงานะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่2ครับ มาพบกับอินเตอร์นะครับ445ซึ่งได้ตัด เข้ากับอินเตอร์435นะครับคันนี้นะครับ เตรียมจะส่งลูกค้านะครับจังหวัดสกลนครนะครับก็มาดูการทดสอบระบบกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เครื่องฟางจากทางร้านนะครับทุกคันก็จะมีการทดสอบทุกครั้งนะครับก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับถ้าเครื่องฟางจากทางร้านเรานะครับทุกคันนะครับไปถึงบ้านท่านนะครับพร้อมใช้แน่นอนนะครับ ใครที่มองหาเครื่องฟางไว้ใช้งานนะครับตอนนี้นะครับทางร้านนะครับมีเครื่องฟางหลายคันให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Holland Inter Massey นะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0879579453 0935732101 นะครับมี2เบอร์โทร ขนาดก้อนฟางนะครับของอินเตอร์คันนี้นะครับก็จะเป็น ก้อนใหญ่นะครับมาตรฐานนะครับส่วนความยาวเราสามารถตั้งได้นะครับ สีนะครับลูกค้าสามารถเลือกสีนะครับ ได้เลยนะครับใครต้องการสีแบบไหนนะครับก็สามารถโทรสอบถามล่วงหน้าได้ก่อนเลยนะครับ นี่คือชุดหัวมัดของเขานะครับ ชุดหัวมัดที่เป็นอินเตอร์ 430 440 นะครับหรือว่า 435 445 นะครับก็จะเป็นชุดหัวมัดแบบเดียวกันนะครับ ยกเว้นที่ลงท้ายด้วย D นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับใครที่มองหาเครื่องฟางไว้ใช้นะครับอย่าลืมนะครับเครื่องฟางจากร้านลุงหงานะครับ มีแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับทุกคัน นะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ใครอยากชมตัวจริงนะครับก็ให้มาชมที่ร้านได้เลยนะครับสีจะสดมากนะครับ ระบบทุกอย่างนะครับเราเช็คนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับสีก็เก็บให้ใหม่นะครับหรือว่าจะเอาแบบเดิมนะครับก็มีนะครับตอนนี้ก็มีเครื่องฟางมาลงหลายคันนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกม.ที่19บ้านคล้อนะครับ มีสาขาเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาชมได้เลยนะครับหรือว่าอยากศึกษาหาความรู้นะครับก่อนที่จะซื้อนะครับก็ยินดีนะครับทางร้านยินดีให้คำแนะนำนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ 195,000 บาทนะครับ ใครที่มองหาราคาประมาณนี้อยู่นะครับ ก็เชิญเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับ ราคา 195,000 บาทนี้นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ เราเก็บสีให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจราคานี้นะครับ อย่าลืมเครื่องอัดฟางจากทางร้านลุงหงานะครับ เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อย่าลืมกด ถูกใจแล้วก็กดติดตามคลิปนะครับของช่องเรานะครับ จะได้นะครับ ทราบข่าวนะครับการอัปเดตนะครับของทางร้านนะครับ เราจะมีการอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆนะครับในทางช่อง YouTube นะครับ หรือว่าติดตามทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางหรือว่าเครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนั่นเองนะครับ ใครที่จะเดินทางมาที่ร้านนะครับ สามารถ search หาทาง Google Map ได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ search ไปใน Google Map นะครับ พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ ช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC นะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับเครื่องที่ร้านนะครับ แล้วก็มา ซื้อเครื่องจากทางร้านเรานะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ ใครที่ต้องการเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ เตรียมตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะว่าเครื่องอัดฟางราคาจะขึ้นแน่นอนนะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มขยับแล้วนะครับ แต่ทางร้านยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาชมได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 0879579453 นะครับ 0935732101 นะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ